โอเคแล้วครับผมก็ต้องขอกล่าวกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ark Survival Evolved กับผม Sycose Channel กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับผู้ชมนะก็อยู่กับ Mod Primal Fear กันอีกแล้วเช่นเคยคุณผู้ชม อ่ะก็ในวันนี้นะครับผมก็ไม่ค่อยได้กินข้าวเท่าไหร่เนาะก็ผอมแห้งแรงน้อยไปนะครับ เฮ้ยอะไรวะนั่น เกิดอะไรขึ้นกับลูกผม อ๋อช่างมันช่างมันไม่เป็นไรหรอก โอเคก็ สัตว์ toxic นะผมเจออยู่ที่ แถวแถวป่าอะไรสักอย่างเนี่ยผมจะไปจับมาอยู่มันเป็นแมงมุมทารันทูล่าเนาะน่าจะจับได้ถ้าใช้เป็น kibble toxic มีไหม kibble toxic ผมมีไหม ผมไม่มี kibble toxic เหรอ ผมจะจับวันนี้ผมจะพาไปจับ T-Rex ด้วยคุณผู้ชม อืม Rex เอาไม่ใช่ alpha Rex apex นะครับ apex เลยนะคุณผู้ชมนะเฮ้ย โอ้โหเลือดลดที โอ้โห เฮ้ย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  ไอ้นี่มันมีอะไรนะ เบอร์รี่ดำไหมไม่มีอ่ะ โอเคแค่นี้ก็ได้มาละเบอร์รี่ดำนะครับ ผมต้องการแค่เบอร์รี่ดำนะครับเอา kibble toxic ไปทารันทูล่าเนี่ยมันมีอานไหมไม่จำเป็นต้องใช้อานหรอกเพราะว่าผมเอามาปล่อยไว้ตรงนี้ก็เพื่อเอาไข่ของอันนี้ไง ไข่ของ เขาเรียกว่าพวก toxic เนาะ เพื่อมาทำ kibble ต่างๆนะครับต่อๆไปเรื่อยๆโอเค ใส่เข้าไป ทำอะไรกี่อันสี่อันเลยโอ้โหอย่างเยอะ ผมเนี่ยมันโหดเกิน ไข่ไดโนเสาร์ผมเอาดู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 มันครับมันใช้ไข่อะไรวะเมื่อกี้เอ้ย มันใช้ไข่ apex ผมไหมเนี่ยไข่อัลฟา ไม่น่าได้ใช้เนาะ เออผมต้องเก็บไข่ไดโนเสาร์ไว้เยอะๆละไดโนเสาร์ธรรมดาก็ต้องเก็บมาไว้นะ โอเค ก็ เรื่อง T-Rex นะครับก็ต้องทำอานนะครับ อ่าโอเคอาน T-Rex ก็คือตัวนี้นะครับใช้หนังห้าร้อยพอดีเลยหมดเลยของเราวันนี้ เออไม่เหลืออะไรแล้ว ปึ๊บปึ๊บ เอ่อของจำเป็นนะครับอืม อันนี้มันเป็นลดค่าค่าสลบเนาะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บของที่มันไม่จำเป็นไว้ก่อน อันนี้ก็ของเต็มแล้วอันนี้ขอ drop ทิ้งเลยแล้วกันเพราะว่าไม่น่าได้ใช้ อ่าอันนี้ อืมอันไหนอีกโอ้โหไดโนเสาร์อันนี้ผมเสกมานะมันเป็นชุดนะครับ อ่ะเสกมาไว้ใส่เล่นนะครับคุณผู้ชมนะ อ่าก็เท่ดีอยู่ผมชอบอยู่ อ่าว่าจะเก็บอะไรนะอืมไม่น่ามีแล้วแหละเก็บตัวนี้เข้าไปเก็บตัวนี้ด้วย แล้วก็เป็นตัวนี้อ่ะประมาณนี้ ซึ่งอันเร็กเราเก็บมายังยังไม่ได้เก็บลืมอีกแล้วลืมอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย โอเคนะครับคุณผู้ชมนะ ช่วงนี้คนดูผมก็เป็นน้อยๆนะครับไม่รู้เกิดจากสาเหตุอะไร แต่ก็นะครับก็ฝากคุณผู้ชมทุกคนกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคุณผู้ชมนะโอเคมา โอเคแล้วครับ มามามาคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาเดินทางเลยนะคุณผู้ชมนะ โอเค ไป let's go ก็สำหรับ T-Rex เอ้ย ทารันทูล่าเนี่ยมันมีอานไหม ผมดูก่อน ทารันทูล่า ทารันนะ ทารัน ทารัน ไม่มีหรอกมั้ง มันน่าจะเป็นสัตว์ธรรมดาธรรมดา basic basic ไป โอเค ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรผมต้องขออภัยกันด้วยนะครับคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม คริสตัลแถวนี้มีไหมเอ้ย นี่ไง ผมมีอันนี้อยู่ ปึ๊บ เปิดใช้ไป แล้วก็ โอเค เรียบร้อย อืม มา ทารันทูล่าผมเห็นอยู่แถวนี้นะ มันกิน toxic kibble นะครับ โอเค นี่นี่นี่ ปึ๊บ เดี๋ยวผมหาจุดยืนก่อน ผมไม่รู้ว่า อันนี้มันจะทำค่าสลบแรงเกินไปหรือเปล่านะ เนี่ยเนี่ยผมจะใช้ตัวนี้แล้วกัน เพราะว่าทารันทูล่ามันไม่น่า เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เอาอีกแล้วเหรอ ไอ้นี่อีกแล้วเหรอ เฮ้ย เกินไปแล้วไอ้หนู บอสนะครับผู้ชมนะ ปึ๊บ โอ้โอเค โดนไปดิ โดนไปดิ โอ้โดนไปดิ เออ เล่นมันๆครับคุณผู้ชม อืมฮะ จะเอาอะไร จะเอายังไง เออ รังแกแต่คนอื่นนะเรานะ ดูดีตายหมดเลยคุณผู้ชม โอ้โห อันนี้มันเป็นบอสนะครับคุณผู้ชมนะ ถ้าเป็นตัวธรรมดาก็สามารถจับได้โดยใช้ Special Kibble นะครับคุณผู้ชม โอเค ของในนี้ไม่มีอะไรน่าต้องการ เอาปืนมาดีกว่า เผื่อได้ใช้ เอาไปไล่ยิงนะครับคุณผู้ชมนะ โอเค ผมจะจอดเดลเสาผมไว้บนนี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเคลียร์ก่อน โอเค หายหมดเลย จังหวะนี้นี่แหละ อืม ทารันทูล่า นะครับ อยู่ตรงนั้น โอเค ปึ๊บ passive ไว้ เรียบร้อย ก็เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับว่าทารันทูล่ามัน ใช้ อุ้ย ค่าสลบต้องเยอะแล้วเนี่ย ผมใช้อันนี้เลยดีกว่า เลือดก็เยอะด้วย เลือดมันเยอะอยู่ โอเค มานี่ มานี่ ไอ้ดิโล ทารันทูล่าตัวไหนวะ ตัวนี้เนาะ เพศเมีย เวลสี่ร้อยสามสิบห้านะครับ โอเค มันมีปล่อยใยด้วยนะ คุณผู้ชมนะ ดอกเดียวร่วงเลย จังหวะนี้ ปึ๊บ มานี่ มานี่ ปึ๊บ โอเค ทำการมานี่ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมขึ้นไปไม่ได้วะ ไอ้ทารันทูล่าทำไมขึ้นไปได้วะ ปึ๊บ ร่วงไหม ปึ๊บ โอเค ตัวนี้เพศอะไร เพศผู้เหรอ เพศผู้ เพศผู้ก็ ร่วงไป ผมจะฆ่าเลยนะ ตัวนี้นะ เอาเป็นเลือดไป โอเค อ่ะ ตัวนี้ร่วงนะครับ ร่วงเหรอ ปึ๊บ ให้อันเดียวพอ เพราะว่าอันเดียวตื่น โอเค เรียบร้อย คุณผู้ชม ขี่ได้ไหม ขี่ได้เลยวะ เจ๋งดีว่ะ เฮ้ย แต่ว่ามัน มันเปลี่ยนมุมมองไม่ได้ป่ะคุณผู้ชม เห็นไหม มันเปลี่ยนมุมมองไม่ได้ เออ แต่ว่าสามารถขี่ได้นะ ปึ๊บ อุ้ย อยู่ใต้น้ำ ได้ เอ้ย แจม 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 มาดูหน่อย ดู stat หน่อย ไอ้หนู เลือดเป็นหมื่นเลย คุณผู้ชม เดี๋ยวเอามันรับน้ำหนักเยอะๆ damage เยอะๆหน่อย อุ้ย ก็ความเร็วมันเร็วนะ speed มันเร็วมาก เออ ไม่แปลกที่มันจะโหด จะเร็ว เดี๋ยวจะมาลองดูคลิกขวานะครับ คลิกขวาได้ไหม กดตัว C เป็นการปล่อยใยนะครับ ทารันทูล่าของเรา แต่ว่าผมไม่ชินอ่ะ มัน อ๋อ คุณผู้ชม เข้าใจละ มันต้องเอาขวานออก <laughs> ก็ว่าอยู่ ไต่ ไต่นี้ได้ไหม ไต่ผนังได้ไหม เออ มันทำไมไต่ผนังไม่ได้ ทารันทูล่ามันต้องไต่ได้ดี เออ แมงมุมอะไรวะ ไม่ได้เลยแบบนี้ โอ้โห ทำไมมันวิ่งเร็วจังแมงมุมอ่ะ โอ้ อย่างเร็ว อ่า โดนจับแล้วเรานะ เออ ฟาร์มเนื้อฟาร์มหนังได้ด้วย เจ๋งอยู่ตัวนี้ อ่า เป็นตัวแรกที่ผมจับนะครับ ค่อนข้างเท่เลย อือ ปล่อยใยไปเดินช้า ตัวมอดย่อมโหดกว่าอยู่แล้ว ล่วงไหม เออสลบเฉย ได้คาโน่ฟรี เดี๋ยวก็จับคาโน่ไปด้วย คาโน่เพศอะไรวะ เทคคาโน่ปึ๊บ ไม่บอกเพศ เวลเยอะด้วยนะ เออ อี พี นี้จับสัตว์เยอะๆเลย ได้สัตว์เทคมาด้วยนะครับ คุณผู้ชมนะ ก็ดีแจ่มๆเลย มันเพิ่ง spawn มานะ ตัวเนี้ย โอเค เดี๋ยวผมขอทำการเก็บทารันทูล่าก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าน่าจะไม่ได้ใช้งานตอนนี้ อืม เวลเยอะมากคุณผู้ชม เพราะว่าเราจับมาตอนเวลสูงไง ปึ๊บ แล้วก็ตัวนี้นะครับ กดตัว E ไป ทีนี้ก็กดไป ปึ๊บ เอามาใช้ มันจะได้ใช้งานหน่อย เฮ้ย ตื่นยากจังวะ ไม่ได้มารอนะเว้ย ก็จะไปหาจับสัตว์ละ อ่า มันก็จะเป็นเพศ N slash A ก็คือเพศอะไรก็ไม่รู้นะครับ ไม่น่ามีเพศนะครับ คุณผู้ชมนะ ปึ๊บ อ่ะ โอเค เฮ้ย นานจังวะ เกินไปละ เกินไปละ อันนี้ ขาดชาโคนะครับ ไม่สามารถใช้ได้ เอ้ย ได้สักที เอาไปประดับคลังเฉยๆนะ คุณผู้ชมนะ ตัวนี้ ไม่น่าได้ใช้หรอก อ๋อ มันติดอยู่นี่หว่า ก็ว่าอยู่ โอ้ย อะไรวะเนี่ย อ๋อ เก็บไว้ละ มา ตัวนี้ โอเค เรียบร้อย เข้าไปอยู่ด้วยกันเลย โอเคครับ คุณผู้ชมนะ เรามาเดินทางกันต่อเลยครับ คุณผู้ชม โอเค เรียบร้อย เดินทางกันไป ยาวๆ ยาวๆ ปึ๊บ ไป อยากเจอบอสอีกว่ะ เฮ้ย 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 อันนี้ อันนี้ เป็นไง โดนพิษผมตายหมดแหละ เออ ไม่สนลูกใครเว้ย ฮ่า อะไรวะเนี่ย ไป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  คุณผู้ชม เดี๋ยวเราทำการไปดูทีเล็กกัน ส่วนมากทีเล็กมันจะชอบอยู่ตรงตีนเขานะครับ คุณผู้ชมนะ เฮ้ย อันนั้นอะไรวะ เฮ้ย อ๋อ เทคเหรอ เทคเหรอ เทคก็มาดิครับ อ่า ก็โอเค คุณผู้ชม มา ตีนเขาเหรอ ก็จะบินหาไปก่อน เฮ้ย ตัวอะไรวะ เฮ้ย คุณผู้ชม ผมไม่คิดว่าผมบินมาผมจะเจอเลย มันเป็นเล็กอัลฟา เอ้ย เล็กเอเปกด้วยนะครับคุณผู้ชมนะ เฮ้ย อันนี้อะไรวะ อันนี้ก็อีกแล้ว รู้สึกว่ามันตัวใหญ่กว่าผมอีก ไอ้ฟาเบตว่ะคุณผู้ชม นี่เนี่ยฟาเบตใช่ไหม สีนี้ต้องฟาเบตดิ ฟาเบตกิฟฟิคอน โอ้โห ลากผสมอะไรบ้างวะเนี่ย เออ อย่างโหด เดี๋ยว ทีเล็กไปไหนแล้วทีเนี้ย เอา ไอเล็ก เออ จะหนีไปไหนวะ หนีพี่ไม่รอดหรอกไอ้น้องชาย เวลสามร้อยนะ easy เลย จับบนนี้มันหวานเจี๊ยบอยู่แล้ว ขึ้นมาได้ก็กัดพี่ได้ ขึ้นมาไม่ได้ก็โดนพี่สอยนะไอ้น้อง โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปบวกกับไอ้เจ้า อัลฟาอันนี้นะครับผู้ชมนะ มันเป็นตัวอะไรนะ อัลฟา อัลฟาเอนโดมินัสเล็กนะครับ แต่ว่าจับไม่ได้นะ ตัวนี้ทำไมจับไม่ได้ผมก็งงอยู่ โอเค โดนไป โดนไป เฮ้ย อีกดอกเดียวร่วง มาดิ มาดิ อีกดอกเดียวไหม เฮ้ย ไม่โดนว่ะ โอเค ปึ๊บ ร่วงแล้ว เอ้า ไม่ร่วง ร่วงอยู่ ร่วง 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 เฮ้ย ไม่ร่วงแล้วเรา เอ้ย ร่วงว่ะคุณผู้ชม มันจะใช้อะไรบ้างวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็กลัวไอ้ฟาเบตอยู่นะคุณผู้ชมนะ ผมไม่อยากทำร้ายนะตอนนี้ เพราะว่ายังสู้ผมไม่ได้หรอก เพราะว่าโหดเหมือนกัน มันก็มีพลังวิเศษเหมือนกันไง เข้าใจไหม อ่า ใส่เข้าไปอันนึง น่าจะตื่นนะอันเดียว อันเดียวดีแล้ว หลายอันมันเปลือง ผมขี้เกียจทำ โอเค ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรผมต้องขออภัยกันด้วยนะครับคุณผู้ชมนะ เออ มา เอาอ่านใส่เข้าไปเลยยังไงก็ตื่นนะครับ โอเค มา let's go let's go ready ready พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว มา ตื่นดี ตื่นดีลูก ตื่นดีครับ รอละ รอละ จังหวะนี้ผมพร้อมละ เอ้ย อะไรวะ ชื่อ W W W เหรอ เท่มาก ปึ๊บ หยุดก่อน ผมก็จะปรับเป็น passive ไว้ก่อน โอเค ตอน ตอนนี้เริ่มช่ำแล้วคุณผู้ชม เล่นได้เสียแล้ว โอ้โห ไม่เอา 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 โอเค เมียวเมียวอะไรวะ ไม่เอา พูดเร็วไปคุณผู้ชม เดี๋ยวเราทำการเก็บลูกผมก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปตีไอ้เจ้าฟาเบตเอานะครับ แต่ว่าเล็กน่าจะสู้ฟาเบตไม่ได้ คิดว่าไหม ผมคิดว่าน่าจะพอสู้ได้เลยมั้ง เดี๋ยวเราไปเลยดีกว่าเนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไปหาอินโดมินัสเล็กกันนะครับคุณผู้ชมนะ โอเค เจอกัน โอเคแล้วครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการมาฟาร์มเลเวลนะครับ เพื่อที่จะไปสู้กับอัลฟาอินโดมินัสเล็กนะ ผมไม่รู้ว่าผมจะสู้ได้เปล่านะครับ เลือดก็โหดอยู่ เพราะว่าเอเปกมันโหดอยู่แล้ว โอเคลูก ก็เดี๋ยวมาเจอกันนะลูกนะ โอเคแล้วครับ เราจะรบเพื่อชาติของเราคุณผู้ชม มา เจอกัน โอ้โห โดดลงมาแค่นี้ก็รู้เรื่องแล้ว เพื่อชาติอะไร จะตายแล้วเนี่ย เห็นไหม แค่นี้เลือดก็ลดแล้ว โอเค โอเค มีสองตัวนะครับ คุณผู้ชม ไม่ทราบว่าจะสู้ได้เปล่า ไม่ได้ก็ต้องได้แหละวะ ทำให้เต็มที่ เท่าที่ทำได้ เสียสละเพื่อชาตินะลูกนะ เว้ย แต่ว่าเลือดลดเยอะจังวะ เอาดิ มันลดเยอะจัง อึ๊บ มา เพื่อชาติต้องทำให้ได้ มาดิ เล็กครับ ระดับเอเปก โอ้โห มาดิ เอ้ย คำรำ ก็ให้สู้ก่อน กัดเข้าไหมเนี่ย กัดเข้าเยอะมากด้วย มากด้วย เออ มันจับไม่ได้นะครับ ก็ขอเคลียร์ออกเลยแล้วกัน โอ้โห สองตัวรุมหนึ่งครับ โหดมาก โหดจัด อินโดนะครับ อินโด อินโดมินัสเหรอ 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 กัดนัดละสามพัน สามหมื่น เอ้ย ไม่ ไม่ถึงสามหมื่นมั้ง มาดี เออ เดทคู่ เดทคู่ โดนไปดิ เฮ้ย ได้ไข่อะไรวะ คุณผู้ชม ได้ไข่อะไรอ่ะ ไข่อินโนมินัสเล็ก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สงสัยต้องไปฟักแล้ว จังหวะเนี้ย มันฟักยังไงทีเนี้ย ใช้เป็นอะไร ความร้อนเหรอ เฮ้ย คุณผู้ชม ผมเผลอกดกิน โอ้ my god เรียบร้อย ไม่เป็นไร เอาใหม่ เอาใหม่ก็ได้นะครับคุณผู้ชมนะ เออ ช่างมัน แต่ว่าตัวเมื่อกี้น่าจะฟักได้ เพราะว่ามันอยู่ด้วยกันเนาะ ส่วนมากมันก็จะอยู่ด้วยกันแหละ ซึ่ง Apex พวก Apex พวก Alpha Indominus Rex เนี่ย มันจะอยู่ด้วยกันสองตัวก็เป็นคู่นะครับ ซึ่งมันก็ถ้าเราฆ่าคู่นั้นได้นะ มันก็จะ drop ไข่มานะครับ มันก็น่าจะยากพอสมควรนะที่เราจะไปสู้แบบโดยตรงกับพวก Apex อะไรเงี้ย เลือดเป็นล้านนะครับผู้ชมนะ โอเคครับ สำหรับเลือดประมาณหกแสนกว่าๆผมก็น่าจะพอสู้ได้อยู่ แต่ว่าเมื่อกี้ก็เลือดลดไปครึ่งเลยนะ แต่ว่าเราก็ โอ้โห เสียดายนะ เผลอกดกินไป ไม่ได้ฟักเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเจออีกคู่ค่อยจัดนะครับผู้ชมนะ อ่ะค่อยว่ากัน อันนี้ระดับอะไรเนี่ย บาซิโอซอรัสธรรมดานะผู้ชมนะ ไม่ ไม่ โอ้โห แล้วมันก็มาติดแต่อันเนี้ย อะไรวะหนู นะ เนี่ย เนี่ย คุณผู้ชม ไปอีกแล้ว สมองสมอง โอเค อ่า โอเค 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 ค่อยว่ากันนะ สำหรับเรื่องการฟักไข่พวกเนี้ย ผมยังไม่ได้เตรียมพร้อมเลย เราชอบมาติดตรงช่องหินอะไรต่างๆพวกเนี้ย เออ หันหันแรงๆเลย พวงมาลัยนะครับ ตัวนี้มันบังคับยาก โอเค เฮ้ย อะไรวะ ไอเล็ก ทำไมบังคับยากจังวะ ทีเล็กเนี่ยบังคับยากมากๆนะ เป็นตัวที่บังคับยากมากเลยผู้ชม ขนาดบอนโต้ยังไม่สู้อ่ะ เออ โอเค อันนี้หมดยัง โอเคปุ๊บ มานี่เลย เราได้สามตัวเลยวันเนี้ย แต่ว่าเกือบอีกได้อีกตัวก็คืออินโดมินัสนะครับผู้ชมนะ ผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันทำแบบนี้ได้ ค่อยว่ากันนะครับสำหรับการฟักไข่อินโดมินัสเล็กนะครับผู้ชมนะ ผมยังไม่พร้อมจริงๆ ขออภัยด้วยคุณผู้ชม แล้วผมก็เผลอกดกินไปด้วย แต่ว่าถ้าฟักผมก็ฟักได้นะ โอเค เอาเป็นว่านะครับสำหรับ อี พี นี้น่าจะประมาณนี้กันก่อนนะครับผู้ชมนะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ Apex Rex ผมด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องผมนะครับคุณผู้ชมนะ เพียงแค่คุณผู้ชมกดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดก็ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ อ่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้น่าจะประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม